ก็คือติดตามจาก Facebook ค่ะ แล้วก็เลยตามมา พื้นฐานจริงๆไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าไม่แค่ชื่นชอบ แต่ว่าไม่ไม่มีพื้นฐานเลย ได้จากที่นี่ทั้งหมด ตั้งแต่พื้นฐานการทาสี การตกแต่งการต่อเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ความเป็นกันเองของทั้งอาจารย์ของคุณครูที่สอนนะคะ แล้วก็สอนเทคนิคแบบไม่ยั้งไม่ไม่กักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะทั้งหาอาชีพเสริมแล้วก็อาชีพหลักนะคะ แนะนำว่าจริงๆเราสามารถเรียนจาก YouTube ได้ แต่ว่ามันจะไม่ทั้งหมดหรอก มันจะไม่มีเทคนิคที่อาจารย์ที่มีความรู้สอน มันจะไม่เหมือนกันค่ะ แนะนำให้มาเรียนค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ